TUF ผู้นำและเชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลที่มีแบรนด์ชั้นนำระดับโลก
ช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมหลายคนค่ะ หันมาให้ความสนใจในเรื่องของการทานอาหารเจ หรือว่าอาหารมังสวิรัติกันมากขึ้นนะคะหนึ่งเลยค่ะ ดีกับสุขภาพของเรานะคะ การได้ทานอาหารคลีนเนี่ยจะทำให้เราสุขภาพดีค่ะสองนะคะยังถือเป็นการทำบุญด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงอาหารเจ อาหารมังสวิรัติหลายคนค่ะ ก็จะนึกถึงอาหารจีนหรือว่าอาหารไทยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ คุณผู้ชมอาหารมังสวิรัติเนี่ยมีอยู่ทุกประเทศเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ก็เลยจะนำเสนอเมนูจากฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งเป็นเมนูมังสวิรัติบ้านๆของที่นั่นกันค่ะถ้าอยากรู้นะคะ เดี๋ยวต้องดูต่อไปค่ะ ส่วนผสมนะคะที่เราจะใช้กันค่ะ ก็จะมีนี่เลยค่ะซูกินี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพืชประเภทแตงนะคะมะเขือเทศหั่นแว่นนะคะ มะเขือเทศกระป๋องนะคะมะเขือม่วงค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ น้ำมันมะกอกค่ะ พริกหวานค่ะ หั่นเต๋า เกลือ พริกไทยดำ กระเทียม tomato paste นะคะ ซึ่งเป็น tomato เข้มข้นค่ะ ผงปาปริก้าค่ะ ใบไทม์สดนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ ซึ่งน้ำมันมะกอกเนี่ยกูชอบอยู่อย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือกลิ่นหอมๆของเขาเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ หั่นเต๋าใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าแห้งไปนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกเพิ่มนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมนี่เลย หอมหัวใหญ่นะคะ เริ่มสลดแล้วค่ะ กระเทียมค่ะ หอมหัวใหญ่กับกระเทียมนะคะสำคัญมากเลยค่ะสำหรับการทำอาหารนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะที่เราหั่นเต๋าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และอันนี้นะคะ บอกไว้ก่อนเลยค่ะ คุณผู้ชมว่า แต่ว่านอกจากสีสันของผักต่างๆ เหล่านี้นะคะ ผักแต่ละสีเนี่ยก็มีประโยชน์ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างพริกหวานเนี่ยสีส้ม สีเหลือง สีแดงก็จะมีพวกเบต้าแคโรทีนอยู่สูงค่ะ มีวิตามิน A มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอาหารที่ทานแล้วได้ทั้งสุขภาพที่ดีแล้วก็ได้บุญด้วยค่ะ เพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ ใส่นี่เลยค่ะ tomato paste นะคะ จะเป็นเหมือนกับซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ซึ่งเราต้องผัดนะคะ ใช้ความร้อนนิดนึง ไม่งั้นเนี่ยเขาจะมีรสเปรี้ยวเกินไปค่ะ แล้วก็การผัดเนี่ยจะทำให้เขามีกลิ่นที่หอมน่าทานด้วยค่ะ โอเคค่ะ พริกไทยนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ อันนี้ใช้เป็นซีซอลนะคะ หรือว่าเกลือสมุทรค่ะ จะให้รสชาติความเค็มที่กลมกล่อมกว่าค่ะ เกลือแล้วพริกไทยแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยที่เป็น option นะคะสำหรับใครที่ชอบความเผ็ดนะคะ ก็ปาปริก้าค่ะ ปาปริก้าก็เป็นพริกนะคะ ชนิดหนึ่งที่ ขึ้นชื่อมากค่ะ ในประเทศฮังการีนะคะ ตอนที่ไปเนี่ยจำได้ว่าแทบทุกอย่างเลยค่ะ ใส่ปาปริก้าหมดเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ พักไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อมาค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ แล้วก็รอค่ะ ให้ร้อนก่อน ในระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ นี่เลยค่ะ เทนะคะ น้ำออกค่ะ ที่กูทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเจ้ามะเขือม่วงเนี่ยค่ะ ถ้าเขาโดนอากาศนานๆ เขาจะมีสีคล้ำค่ะ กูดก็เลยเอา น้ำมะนาวเนี่ย กูดก็เลยเอามะเขือม่วงที่หั่นแล้วเนี่ยแหละค่ะ ไปแช่น้ำมะนาวไว้ก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้สีคล้ำค่ะ พริกไทยนะคะ เกลือค่ะ เรียบร้อยค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะมาประกอบร่างราตาตุยของเรานะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ อันนี้ค่ะ เราจะใส่ลงไปเป็นฐานนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลย แล้วก็เพิ่มรสชาติค่ะ ด้วยซีซันนิ่งค่ะ เกลือกับพริกไทยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะเอาผักทั้ง3อย่างนี้แหละค่ะ มาเรียงซ้อนๆกันนะคะ บนจานแล้วก็เอาไปอบนั่นเองค่ะ เอามาเรียงกันแบบนี้ล่ะค่ะ เพื่อให้มันสวยงามน่าทานนั่นเองค่ะ มะเขือม่วง <laughs> ซูกินี่ มะเขือม่วง มะเขือเทศ นี่ค่ะ คุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ กู๊ดบอกแล้วว่าเมนูมังสวิรัติจานนี้ต้องหน้าตาน่าทานแน่ๆเลยค่ะ นี่เลย เราใส่มะเขือเทศกระป๋องนะคะ แต่งหน้าด้วยค่ะ แล้วก็ใบไทม์นะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ ปาปริก้านะคะ นิดหน่อยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ เอาอลูมิเนียมฟอยล์ปิดให้มิดชิดค่ะ เจาะรูนิดนึงค่ะ นี่แน่ แล้วก็นำเข้าไปอบกันเลยค่ะ ไปค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมได้เวลาแล้วนะคะ ที่เราจะไปเอาราตาทุยออกมาจากเตาอบค่ะ นี่เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ <laughs> หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูมังสวิรัติสไตล์ฝรั่งเศสอย่างราตาทุยนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงจะได้เมนูใหม่ๆ แล้วก็ได้ไอเดียใหม่ๆในการทำอาหารมังสวิรัติทานกันมากขึ้นนะคะ ยังไงเนี่ยก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ คุณผู้ชมกู๊ดเป็นห่วงค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาช่วงกู๊ดฟู้ดแล้วนะคะ ช่วงหน้าก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจรอคอยคุณผู้ชมอยู่ค่ะ ติดตามชมนะคะ